เราจะประกอบตรงฝาครอบด้านบนก่อนนะครับ อันนี้ฝาท้องเอาไว้ทีหลังนะครับ เดี๋ยวจะใส่ DF ก่อนนะครับ แล้วก็ปีกนะครับ ปีกเอาแบบนี้นะครับ ยังไม่ติดกาวนะ เนี่ยเอาเหล็กดามนะครับ มาใส่ตรงร่องก่อนนะครับ กะให้มันชิดพอดีนะครับ แล้วก็ ถอดปีกนี่ออกไปครับ นี่นะ เอาไปติดกาวนะครับ ติดกาวค่อยมาใส่ทีหลังนะครับ ติดปีกเหล็กดาม เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ติดตั้ง EDF ลงไปเลยนะครับ EDF ตัวนี้นะครับ ถ้าจะติดกาวนะครับ ให้ติดเฉพาะ ฝาบนอย่างนี้นะครับ นี่นะ ฝาบนตัวเครื่องนะ แล้วฝาล่างไม่ต้องติดกาวตัว EDF นะครับ เพราะว่าถ้าเกิด ตัวเนี้ยมันมีปัญหามันไหม้นะครับเราก็คัตเตอร์ผ่าท้องนะครับ ยกแผ่นโฟมนี้ออกแล้วก็ดึงเปลี่ยนนะครับ ถ้าไปติดด้วยนะครับ นี่ ติดกาวทั้งล่างทั้งบนเลยเวลา มันมีปัญหานะครับหรือนี่เละหมดเลยนะครับ เคยแล้วนะครับลำแรก <laughs> ลำนี้ต้อง เตือนไว้ก่อนว่าให้ติดเฉพาะฝาบนนะครับ ฝาล่างไม่ต้องติดนะครับ เพราะว่ามันมีล็อกของมันอยู่แล้วนะครับ เนี่ย เวลาใส่ฝาเข้าไปปิดนะครับ มันจะแน่นเลยไม่ติดกาวยังได้เลยตัวนี้นะฮะ ขั้นตอนต่อมาก็คือใส่ servo ตรง ฝาปิดด้านล่างเลยนะครับ ตรงท้องนะครับ แล้วก็จะทากาวปิดเข้าไปอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ควรจะใช้เป็นกาวยูฮูนะครับ เพราะว่าเนื้อที่มันเยอะนะครับ นี่นะ เนื้อที่ ที่จะทากาวอ่ะมันเยอะนะครับ ถ้าเราใช้กาว ร้อนแบบนี้นะครับ เนี่ย ยิงกว่าจะทั่วนะครับ นี่นะ ไอ้ที่ยิงก่อนมันจะแห้งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราปิดมันจะไม่สนิทนะครับช่วยจะควรจะใช้กาวยูฮูนี่นะครับ อันนี้ก็แน่นกว่าด้วยนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ นี่ ส่วนฟินหางตั้งนี่นะครับ ตรงนี้นะ อันนี้ใส่ขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับ ขั้นตอนที่เปอร์เซ็นต์ที่100เลยนะครับทำให้พวกนี้ให้มัน 99% ก่อนนะครับ ติดอันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายครับ ติดปุ๊บก็คือรอกาวแห้งนะพร้อมบินครับอะไรประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้เอาไว้ก่อนนะครับ นี่นะเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่โอ้สวยงามมากนะครับลวดคันชักเขาก็จะแถมมาให้นะครับ นี่เราก็ใส่แบบนี้นะครับ นี่นะ ตัวยึด ลวดคันชักนี้แนะนำให้เวลาหมุนเข้าแล้วนะครับ ให้บัดกรีเลยนะครับนะ เพราะว่า บินไปเนี่ยบางทีน็อตมันคลายครับท่านผู้ชม น็อตมันคลายแล้วมันหลุดนะครับ เนี่ยควบคุมไม่ได้เครื่องตกนะครับ เนี่ยผมเคยหลุดหลายรอบแล้วก็เลย เวลาหมุนเข้าใส่ก็บัดกรีเลยนะครับ ถ้าเครื่องพังก็ทิ้งไปเลยครับ มันไม่แพงนะครับตัวนี้นะนี่นะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ บัดกรีเข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเราจะใช้เป็นแบต4เซลล์นะครับ 1,500 มิลลิแอมป์นะครับ ยี่ห้อ BT นะครับ อันนี้เบานะครับ แล้วก็เป็น speed 50 แอมป์ของ Hobby Wing นะครับ ตัวนี้ถ้าเป็น5ใบพัดนะครับ มอเตอร์มันจะเล็กแล้วมันจะเบานะครับ แล้วก็ถ้าเราใส่แบต 2,200 เนี่ยหัวมันจะหนักครับ หัวหนักมากครับ CG ไม่ได้นะครับ นี่ครับ ถ้าเป็นตัวนี้นะครับ 12 ใบพัดนะฮะ มอเตอร์มันใหญ่นะครับ นี่นะใช้แบต 2,200 ได้นะครับ 2,200 มิลลิแอมป์นะครับ ใส่ช่องนี้นะครับ อันนี้ขนาดใส่ 1,500 มิลลิแอมป์ยัง เลื่อนไปชิดกับ speed เลยนะครับ CG นะครับ เครื่องนี้นะครับ จะอยู่ตรงกลางนี่นะครับ ผมจะเอาตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นสองข้างมันจะมีวงกลมอยู่นะครับ นี่เห็นไหม ผมจะเอาริมขอบบนนี้นะครับ นี่นะครับ เอานิ้วจิกตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็จับ CG นะครับ นี่เป็นลำแรกนะครับที่ผมซื้อซ้ำนะครับ เพราะว่าปกติผมเล่นพอเครื่องไหนพังแล้วก็จะเปลี่ยนรุ่นเปลี่ยนแบบไปเรื่อยๆนะครับ มีรุ่นนี้นะครับ นี่ F-22 ลำนี้นะครับ คือเล่นไปพังไปตัวหนึ่งแล้วนะครับ นี่เป็นลำพังไปลำหนึ่งแล้วนะครับ นี่ <laughs> เหลือแต่ซากนะครับ ก็ซื้อซ้ำนะครับ ตัวนี้ช่วงลดราคานะครับ ตัวนี้ได้890 บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ นี่นะครับ รวมราคารวมส่ง 890 บาท เป็น โฟมโออะไรนะ EPO นะครับ นี่นะ เป็นโฟม EPO แล้วก็ฉีกขึ้นรูปนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ เวลา มันฉีกมันขาดอะไรตรงไหนเนี่ยมันซ่อมง่ายครับตัวเนี้ยนะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วเราไปบินกันครับว่า จะโอเคไหมนะครับ
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting?